อีกอย่างหนึ่งถ้าเราใช้แป้งสำเร็จรูปตัวนี้ เวลาผสมถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ลงทุนเยอะ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องผสมก็ได้ ใช้แค่ตะกร้อมือนะคะ ตะกร้อมืออ่ะสแตนเลสแล้วก็พายางแค่นั้นเองสามารถที่ผสมได้แล้ว แต่ในกรณีที่อนาคตเราทำเยอะๆก็สามารถที่จะใช้เครื่องได้นะคะ เครื่องตี ซึ่งเครื่องตีเวลาที่เราจะใช้งานสำหรับเครื่องตีเราจะต้องใช้หัวตีตะกร้อนะคะ ในการผสม ลักษณะนี้นะคะ ก็คือมันก็จะใช้จะคล้ายประยุกต์กับการใช้ตะกร้อมือ ถ้าเกิดว่ากรณีที่เอ่อเรา ทำเยอะๆหรือว่าผสมแป้งเยอะๆไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือใช้หัวตีตะกร้อในการผสมเหมือนกันนะคะ ส่วนผสมก็จะขึ้นฟูแล้วก็เนียนได้ดีเช่นเดียวกัน ก็จะมีแป้งหนึ่งกิโลนะคะตัวนี้ ซึ่งถามว่าหนึ่งกิโลนี้ทำได้ปริมาณกี่แผ่นหรือว่าเยอะมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับขนาดของเครื่องนะคะ ถ้าเกิดว่าเครื่องคุณใหญ่ก็อาจจะต้องใช้ ปริมาณของจำนวนแป้งเยอะขึ้นนะคะตัวนี้ น้ำในที่นี้ก็เป็นน้ำดื่มธรรมดานะคะ ก็น้ำสะอาด ส่วนผสมตัวสดรสเค็มนะคะ เนยสดรสเค็มมันจะให้รสชาติที่กลมกล่อมกว่าเนยสดรสจืด เลือกใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ มันก็จะมีออคิดอลอรี่นะคะ หรือว่าอิมพีเรียลแล้วแต่เราสะดวกนะคะ ในในเรื่องของต้นทุนอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าในกรณีเราต้องการที่จะลดต้นทุนลงให้มันถูกลง เราอาจจะผสมเป็นใช้เนยสดครึ่งหนึ่งแล้วก็ผสมด้วยมาการีนครึ่งหนึ่งคือไขมันพืช มันจะทำให้เกิดกลิ่นหอมขึ้น แล้วก็ช่วยลดต้นทุนลงนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้เนยสดล้วนนะคะ ทั้งหมดเลย ซึ่งเนยกลิ่นช่วย กลิ่นนะคะ กลิ่นเนยตัวนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นรสช็อกโกแลต ให้เพิ่มผงโกโก้เข้าไปในส่วนผสมของแป้งนะคะ ก็คือปรับนิดหน่อย นะคะ ก็จะสามารถใช้ได้คือมีลูกเกด มีมะพร้าวอ่อน นะ มีไส้กรอกปูอัด ซึ่งแล้วแต่เราว่าเราจะประยุกต์ยังไง ก็สำหรับเราก็ใช้เตาแก๊สธรรมดาเลย แต่ว่าใช้ไฟที่อ่อนๆนะคะ เราไม่ต้องจุด ไฟแรง ถ้าที่บ้านสะดวกมีไมโครเวฟก็ ไมโครเวฟได้นะคะ ไม่เป็นไร เดือดนะคะ ไม่ต้องให้เขาเดือด เพราะว่าถ้าเนยเดือดเนี่ย เดี๋ยวไขมันเนยตกตะกอน เดี๋ยวเวลาเราผสมผสมผสมจะไม่เนียน อย่าให้เดือดนะคะ เอาแค่ละลาย กลิ่นอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะใช้ช้อนตวงได้ ก็มาเริ่มกัน ถ้าไม่เห็นก็จะลุกมาดูใกล้ๆก็ได้นะคะ แต่ถ้าเห็นก็ไม่เป็นไร นั่งตรงนั้นได้ ถ้าในระหว่างนี้สงสัยตรงไหนก็ถามได้เลยนะคะ หรือว่าจะลองมาคนส่วนผสมดูก็ได้ ดูว่าความข้นหนืดมากน้อยแค่ไหนได้เลยนะคะ
我可以试试。
ใส่ส่วนที่เป็นของเหลวทั้งหมดลงไปก่อนนะคะ ก็เนยละลายนะคะ นมข้นจืดค่ะ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องนะคะ ถ้าใช้เครื่องผสมเนี่ย ก็คือเอาส่วนผสมของเนยละลาย นมข้นจืดน้ำใส่ในนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ด้วย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดเครื่องใช้หัวตีตะกร้อเนี่ยนะคะ เปิดเครื่องก่อน ปั่นส่วนผสมให้พอเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่แป้งทีหลัง
แล้วการตีตะกร้อมือกับตัวเครื่องเนี่ยเอ่อถ้าสมมุติว่าการใช้งานตัวไหนจะดีกว่ากันคะ
ไม่แตกต่างค่ะ เครื่องนี้จะเหมาะสำหรับปริมาณที่มันเยอะขึ้น คือเราใช้มือตีไม่ไหวแล้ว ปริมาณมันเยอะ ถูกไหมคะ ก็คือ
เหมือนทำขายเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะคือเกินหนึ่งกิโลไปแล้วอะไรเงี้ย สมมุติว่าในอนาคตเราขายดีกิจการเรารุ่งเรืองอะไรเงี้ย คือแบบวันหนึ่งเราตีมืออย่างเดียวเนี่ยไม่พออะไรเงี้ยนะคะ เราก็ใช้เครื่องเลย ไข่ไก่นะคะ ใช้เป็นไข่ไก่ที่สดจะดีนะคะ
เธอถามไหมว่าไข่สดนี่ไข่สดยังไง
เลือกเป็นไหมคะ
<laughs> เลือกเป็นไหมไข่
สังเกตได้ไหม ง่ายๆคือผิวนะคะ เราจับดูผิวเขาจะสาก ถ้าผิวเปลือกนี่สากนั่นคือไข่สดนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เกิดลูบไปปุ๊บมันเลื่อมมันเลยนั่นคือเก่าแล้วนะคะ
知道吗？说说这是。
ก็เบาๆก่อนเผื่อว่าส่วนผสมของเหลวจะกระเด็นนะคะ ก็ดูตาม ถ้าเราใช้เครื่องก็ใช้สปีดความเร็วต่ำก่อนนะคะ ทีละปริมาณเยอะนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือเรียบร้อยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันละ เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นค่อยๆเติมลงไปทีละนิดนะคะ อย่าไปใส่ทีเดียวหมด เพราะว่าเราจะคนลำบาก ค่อยๆเติมลงไป ข้อดีอีกอย่างสำหรับแป้งสำเร็จรูปคือเราไม่ต้องร่อนเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เป็นแป้งที่เราเตรียมเอง มันจะมีแป้งผงฟูนะคะ พวกวานิลาผงอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ ต้องมาร่อนเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออาจจะแบบ จะมีอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาอีกอย่างเงี้ยนะคะ